ถือสองสัญชาติ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ เอ่อเอ่อโห นี่คือผู้ร้ายนะครับใน CSI Hidden Crime ซึ่งมีเยอะมาก คนแรกสตีเวนเคิร์สบีเกรกไทลี จอห์นบาร์มอร์ บอนนี่เดมาคัส เบเวอร์ลี่เพส แซมซิงโกแซงซิงเกอร์
ขณะที่งานวิจัยเรื่องบุคคลสองสัญชาติส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยชุดมาเลเซียนัยสำคัญต่อประเทศไทย
เฮดีดอริส แลนซ์มาโลอาวาฟลอร์เจมี่ริสลเกตานามันดาคอลินเจมิสตี้กอคอฟสกี้
พบว่าแนวคิดการให้สัญชาติมาเลเซียกับชาวมุสลิมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เจดอนพอเซเจบอนสันโทฮอลเดอร์เดนวอส
เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสามถึงสองพันห้าร้อยสิบเก้า
เควซี่วาเดนบานเซเล
ที่เอื้อประโยชน์ต่อการเดินทางไปเยี่ยมพี่น้อง
โฮดอนออดี้คริสตี้อาลัน
ต่อมาถูกใช้เป็นนโยบายชิงคะแนนเสียง
คาลตันชิ ฟาการ
ของพรรคการเมืองในมาเลเซีย
ไคลีโอนิลบิลลี่เกเกนบอบบี้สเปนเลอร์ทาเลบ
นอกจากนี้แรงจูงใจทางเศรษฐกิจ ยังดึงให้ชาวไทยมุสีลิม
เคิร์ตบอนสันเจเรเมียคาราแคลลี่บันสเตเลสลาเซล
ขอยื่นทำบัตรประชาชนมาเลเซีย
มอริส แลนดอน เรดแฟนเดอร์ เอ็ดดี้ แลนดอน เฮเดน โปรโดส มาคัส เบโนส บิลเดอร์วิน เซลลี่ บาว เท็ดดี้เบอร์ โจเร็กซ์ อเล็กซ์ เรเนอร์ แกรี่ น็อกแมน ส่วนพิเศษ แมรี่ มอร์แกน นาตาลี เล บอดี้ฟอร์ด โทนี่ แฮดอน โดมินิก บลิส เคลมาชา บิล วินสตัน ไลเดีย กอร์แมน ซิเวีย เรนัมโด อาเซล ฟิสเตอร์ อารัน ฟอร์ด เอโค เฟนโซลีและคูเปอร์ไบรซ์
สถิติเหตุความไม่สงบระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ยาวมาก
พบว่ากลุ่มอี
นี่คือนะคะน้ำมุนนะครับ
แอล เอ็น Coordinate ที่ก่อเหตุรายวันกว่าหกพันสองร้อยสามคดีในขณะนั้น
คนที่โดนจับมาแหละแต่ว่า
กลับไม่ได้เป็นบุคคลสองสัญชาติอย่างที่เจ้าหน้าที่รัฐ
ใครอยากรู้ด้วยตัวเองอย่าดู